โอ้ยบังคับมาพูดเลย ลูกไอ้เจ้าเด้ออีหล่าเอ้ย อยู่ดีมีแห้งอยู่นี่ละ มาพี่ก็ได้
3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้านที่เขา
กับข้างกับจะตื่นจะท่วง ไป มาเลี้ยง นะ
ปีละโตละโต มันขึ้นผสมรวดจะไปว่าลูก มันเสียเวลาเฮา มันจะใหญ่ไปหนา
ออกแม่แพ้ลูกหลาย
เพราะเฮาก็บ่ได้เข้าประกวด
เอ้ยล่ะเอ้ย
ปีนึงนี่สองลูกแห้งดี
บ่ได้ประกวดที่พ่อเนาะ อยู่กับจีนี่
นะ
เอาโลดแจ้ ตักเอาบ่โลดหมดแจ้
เนี่ย
มือหมดแล้ว
เห็นว่าเพื่อนเลย
เอ้ยมันอยู่นำมาคำมาพูดให้ได้บอกแม่แพ้ลูกเด้
ปีละสองลูกแห้งดี
เต้าให้ ตัวแม่ตัวแม่เด้
รักษาจะดีกับข้างคุณพ่อแม่
มาแม่มาโหดแม่
มันก็เป็นเก่าได้หรอ
เลยล่ะเด้อ คำคูณให้เด้อล่ะอย่าดิ้นอย่าดิ้น
จะหดหลายหัวมัน
เออ คำคูณเด้อ
จะตื่นจะเที่ยงลูกหลานมาส้ม
ตื่นอย่าทวงเด้อ
ลูกหลานมาส้มก็ได้
พี่น้องมาเบิ่ง
เออ
มาคำมาคูณให้
มาค้ำมาคูณ อีหล่าเอ้ยเอาอยู่ดีมีแห้งเด้อนางเด้อ
เจ้าที่เจ้าทางก็ได้
ค้ำมาคูณให้เอา
ปีละสองลูกแห้งดี
ให้ได้ลูก ทีละโตละโต
ไม่ใช่
อย่าตื่นอย่าทวงมาอยู่น้ำแล้ว
เอาปีหนึ่งสอง ปีหนึ่งสองกับสามเอา
เอ้ย ไอ้ลูกไอ้เต้าหลายๆที่
เออ ไม่
โอ้ ยาอยู่หลายยาเอามาขับมาคูนเด้อ
มองอยู่มองเศร้านี่ละ
ได้4-5 ล้านคือเขาพุ่นละ
ฮอดปากเอา
10 ล้าน
มาแม่มาแม่
มันถือแดด
มันอันนั่นบ่มีน้ำใส่
เอา
วาสนาคารวันก็ยังว่า
คันได้ลูกกับปันได้เด้ ออย่าเอาแต่ผู้เดียว
เอ อกับปันคือเก่าล่ะ
มาในลาพี่ละลูกละลูกงา
กะสั้นสิว่าบ่ออกแม่แพ้ลูก
แม่แพ้ลูก
เออ
เลี้ยงควายดอนให้เป็นตัวเขาครับ
เออ
เลี้ยงควายดำให้เป็นตัวเขาแก้ว
อำคุณเด้อขอให้พญามา จับดูเด้อบอกพญามานี่ก็อำคุณเด้อใหญ่อย่าแก้อย่าหยังเด้อ
ไงแล้วไก่ข้ามให้คุณ พ่ออีตาทั้งอีตามุ่นแต่ว่าเลี้ยงไงแล้วข้าให้ลูกให้หลานใส่
กันด้วยล่ะขายร้านไทย
เห็นว่าเขาบ่รดน้ำสงกรานต์น่ะเลี้ยงควายดำเป็นตัวก็ข้ามเลี้ยงควายดำเป็นตัวก็แก้วอีสมุนตายเกินมาขายให้ลูกขายยังไงแล้ว
ทำมาคุณได้หลาวาสนาเอ้ย มาสร้างชื่อสร้างเสียงให้พ่อใหญ่มานี่ล่ะ
อืม
นาเพ่นนี่
เออ
ออกลูกออกเต้าให้เพิ่น
แต่ว่าควายซุ่มนี่หูก็ไงควายซุ่มนี่หู
ออกมาตัวแม่งามๆมันได้ทุนได้ยังขึ้นตัว
ควายตระกูล
เออ
นะ ควายซุ่มตระกูลเขาซุ่มมันเพิ่มซุ่มมันนี่มันหู เอาควายไปบาดนี่ ควาย
บอกว่าตัวงวง
เอาก็จังหาจังสี่เท่าจักตัว
หาเงินหาเงินก่อน
ไปว่าเจ้าก็หาได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่า อันเงินน่ะนะมันยากมันละ
แม่นอยู่
อันไปหาน่ะมันได้อยู่แล้วล่ะ
คนเบาคอยดูหลายอย่างอยู่สองตัวคอยเล่นเจ้าคอยเล่นบ่ปากเลย ขาย
บาย
เอาแหละ
ขายตะกี้นั่น
เอาแหละเจ้ามาจับงามๆให้บักเสิร์ชกันน่ะมันอยากได้
จับ
ถ่ายรูปมันว่าจับงามๆถ่ายรูปข่อยแน่พญามาเราจับบ่เป็นดอก
มาจับบ่เป็น มาจับบ่เป็น
ถ่ายงามๆให้ข่อยแน่เพิ่นว่า
งามอยู่ดอกเสืองามอยู่ มากน้ำอยู่
ปล่อยมันหาก่อนพญามาให้มันขับไปพุ่น
ฝากเป็นกำลังใจให้คอกพ่อมาแม่เพ็ญแหน่เด้อครับพี่น้องครับ คอกพ่อมาแม่เพ็ญก็เป็นมือใหม่สำหรับคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางช่องนายเลิศ Channel แหน่เด้อครับพี่น้องครับ